เฮ้ยยา เฮ้ยยา
ตายว่าตายดับเนี่ยว่า
มันจะปวดโพ่แท้
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
กูจะเหยียบมึง
เมียง
เมียมึงนี่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ถึงหน้าผากกู
เกือบทรยศเกือบมันถึงซากดังกู
กันซี่ความเจริญตูให้แล้วเบิ่งว่าฉันออกมาอีไรหรอ
ก็จะวางสั้น
เอากสิเป็นตวิธีจอยๆ
มึงจะไปโทษเขานี่จะจอยมึงต้องโทษหัวหน้า
เป็นหยัง
หัวหน้าให้เขากินแต่โค้งไก่
มึงกระไดเนาะ
มันสิมีซีนมีหนังยังอยู่หันเนาะ ปวดหัวป้าอีตัว
เป็นหยัง
คนคือมาเบิ่งเขาหลายแท้
ก็หลายหลายงานฟรีสันดาน ร้องวัดหลวงพ่อพระไสยเลยเก็บบัตรดนตรีมีคนพ่อเคืองนี่
เอาอี
มึงหูจักหนองไข่กับสปปลาวะ
เป็นหยังฟังล่ำดีตี
ขี่ที่มักมวน เด้กูว่าหลอนไหลพอ มันเมียนอยู่ดี
ว่าไปที่ไปทวน
แต่ว่าตัว
พี่น้องตั้งอกตั้งใจมาเบิ่งเฮา มาทุกปีวันที่13 เมษายนนี่หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่นี่ทุกปีทุกปี
กูได้ยินข่าวว่ากรรมการกับ ทางวัดนี่
เป็นหยัง
13 เมษาของทุกปี
เออ
จ้างใจเกินร้อยตลอดชีวิต
เออ
มึงคิดว่าถ้าหมอลำใจเกินร้อยมาตลอดชีวิตมึงว่ากูก็มึงนี่สิยังเป็นคนบ่
อีโต
เป็นหยัง
คันตลอดชีวิตบ่อยสิริชัยนี่กูดีใจอยู่ คันว่าจ้างตลอดชีวิตอีบึงนี่จักสิได้จักปี
โอ้ย
อย่าว่า
เป็นหยัง
เมื่อคนที่เท่าได้กูพนุถนอมอย่าความตั้งใจ ตั้งแต่เผาเมื่อวานนี่36 ปีนึงแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้ว
กูเนี่ย69ปีหน้ากูคัดเลือกทหาร
เออ
โอ้ยจะมาคัดเลือกทหารตายอย่างน้อเขา21 ปี
กูพ้นผ่านมาโดนเลย
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
ว้าย โอ้ไป
แต่ว่าคนหลายๆกูบ่เงินได้แจก
เงินอย่าง
กูเงินซื้อมาปูสารไว้ตั้งเที่ยงคุณแมว
นี่อยู่ติดตัว
บ่มีไหนกูมานั่งเบิ่งข้างเบิ่งแหน่
เอออยู่
ไม่งี้นึงมึงไปปูหอใต้ท้องรถ10 ล้อเอา
นี่อยู่ติ
มีตัวนักว่าไม่ไงออกมาใช่ไหม
เออ
รถสีเหยียบข้อเจ้าเดี๋ยวกูวางสิ
ออกมาบ่ละตรง
อยู่ออกมาเลยจะว่ากูไปถกข่าวมาดอก
อีหามึงพี่น้องญาติบ่มีหม่องนั่งเห็นว่าผู้คนมารุ่นยืนสราบอยู่ทั้งนอกคุณ
อืม เออ
แต่ว่าพี่น้องผู้มารุ่นผู้ยืนอยู่หันบ่ต้องเสียใจดอก
เป็นหยัง
ซุ่มนั่งอยู่ข้างหน้านี่ปวดฉี่ก็สิตายแล้วออกเขาบ่ได้
สมน้ำหนาได้ว่าป่วยตะเวนไหล
เอามาปูตะเวนไก่ดีเลยล่ะตรง
เป็นหยัง
ที่แม่นั่งข้างหน้านี่เห็นหมอลำสัตว์กระดอนั่งหน้าเนี่ย
มึงเคยมาสมนังอยู่ทางหน้าเสียมาล่ำสัตว์อยู่ตี
เป็นหยัง
มึงเห็นมึงเห็นข้อทะเล เห็นแต่ใจเกินลอย ซุ่มนางอยู่ทางหน้าเมื่อเศร้ากินยากระจายเส้นเมื่อได้นี่
เอาก็จะได้กินยา
ปวดเอ็นข้อเด้
อีตรง ซุ่มนางมึงกับใครแน่มึงไงนี่นอนหลับพองคน นอนเซยว่าเป็นเฮี้ยนเจ้าของหมดเรียนเป็นผู้ใด
กูลังคนเนี่ยกูว่าว่าได้ตั้งใจมาเบิ่งหมอลำได้ตั้งใจมานอนคักๆปูนกับแห้งอ่อนๆว่าเป็นลวกหีบ่เลย ตั้งกูนั่งแต่งหน้ายุเต้นว่าสันนั่งยุปูนนี่จะว่าหีกูอ่อนมึงจะว่าสูง ใครเป็นแน่กินกับเขาได้ว่าเป็นคนไว้มาลังหีกูไปกินกับตำหุ่งเลย
เฮ้าตัว
พ่อแมน
ไม่อยาก
ก็จะมาถามเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอยเลยนี่
บอกไปตัวใส่หลับแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยมีบอกขอเสียงเลยแล้ว
ว้าลายบ่มึงว่า
หลายอีดีใส่หลับตรงเพชรพลอย
นี่น้องเพชรนี่น้องพลอย
อีหากินข้อมึงเอ้ยมึงกับกูนบ่เป็นเพชรกับพลอย
แม่นยัง
ปอบกับเป็ด
ที่ชุดเขียวเด่นน่ะ
ผีเป้าเท่านั้น
เป็นว่า
อีชุดแดงนี่ อีนี่กันถอนข้ออะไรก็ซื้อเลยนะนี่
โอ้ย เนาะแต่ผัดสงกรานต์มันนี่มีคนโหดน้ำแล้วเทียบไปใหญ่
กูเบิด60 บาทจ้างเขาโหดเขากับพ่อโหด
จะไปยืนยุโขงเด้อ
ไม่อยากล่ะ
เขาจะลงยันลงหัน
ไม่แต่ปลาบึกไม่นะโขงกับว่าเท่ากว่านี้นี่ อันกูเท่าสักมีบึงนี่กูกั้นใจตายแล้วจะทำไม
ก็แทงมากูเป็นมรดกโลก
เอาขอเสียงคนมาท่านได้ยินดิจิตอลนะจ้า เอาคือบ้ากันซัวแท้
ก็ได้เนาะ
มาท่านได้อีหลีติแม่ โอ้ยไปกับมาท่านได้คือกัน แปดเตี้ยเลยมันเขาว่ากูรวยโพดก็เลยพูดตรง
เอาเป็นอย่างแอมมันมาจากไหนก่อน
กูสแกนหนาบ่ผ่าน แอปธนาคารมันเราก็ถือเลขเล่าดูโพดมา มันเลยบ่ให้กูได้แต่ว่าซุ่มมันนั้นได้บ่ต้องเสียใจดอกซุ่มใดก่อนเฮาเดี๋ยวนี้เขาใส่เงินเบิดแล้ว
เอาไปใส่อย่าง
เอาใจดีค่าเลขกันเลย
ไปอย่าง
มีแตะกุ่งไก่กับไฮโลเนี่ย เด็ดชูบ้านเอาโลดเว้ย
เอาอีแก
ไม่อย่างละ
เขายืนบอกตะโดดตะนั่งเขาบอกมีคนเอาเงินไม่เฮา
อีห่ามึงเอ้ยก็จังว่าหนองคายหนองคาย
หนองคายเป็นหยัง
จีจีมากว่า
เฮ้ย ไปจังไหนมาพ่อหน้าพ่อตาถามข้าวถามข้าวกันสะก่อนอยู่ดีสบายบ่
โอ้สบายดีขายของ
มาแล้วมาแล้ว
ขันว่าทวงจริงว่า
ไปโอ้มาฟังนี่นะจ้า
โอ้นี่
นั่นน่ะเห็นบ่ป้านี่แม่เราแหลงเงินมาเป็นกำฟังซะขอบคุณที่แม่ฟังซ้าย
เอาฟังไทยไปใส่เบิร์ดก็บ่ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบใจเลยอีแม่
ขอบใจขอบใจเป็นจังไดก่อนอยู่ดีสบายบ่
โอ้ยสบายดีขายของตรง
เออ
ขั้นสมพักไปขายอยู่ในเมี่ยงเนี่ยขายดีดีอยู่ตลาดท่าเสด็จขายดีเป็นตะไน
เออ
แซ่บแซ่บสั่งเฮี้ยนสี่ถุงห้าถุง
วิสภาพว่างอาทิตย์ละหันมึงขันมาสู่ตุกินแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บกับหาพวกในละเบิงอุดหนุนแน่
กูเหมาลูกเดียว
เมาเลยติ
เอาแล้วกูเหมาเลยกูสปอร์ตพ่อก็แล้วกัน
เฮ้ยโอเค
ว่ายากหรอกในฐานะเขาเป็นผู้พวกเขาก็ต้องอุดหนุนกัน
นั่นแหละ
ว่ายากจักเม็ดแต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายหยัง
ขายโล่งโศก เบิง
กูบ่เหมาแล้ว
เอาก็ว่าสิเมา เมาโลดช่วงนี้มีโปรโมชั่นเด้
โปรโมชั่นแนวไหน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
กูเอาอันแถม
เออโต้งเขาจะมือซื้อ เอาแถมให้มัน
กูจะซื้ออยู่อีกจัก40 50 ปีซะก่อน
เอาขึ้นสิโดน
เพราะท่านได้อยากตายเลยช่วงนี้ก็ใส่ยาที่โกโหที่กลางไปซะก่อน
เอามาว่าไปทัวร์เถอะมึงเดไปได้ไง
แต่อยู่ดีสบายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยากน้ำหลาน
หลานผู้ใด
นี่ดี
เอาลูกไผ่
ลูกลูกไส้ เออเมียมันปาไปเอาผัวไม่ก็เลยมาถิ่มลูกให้กูเลี้ยงกูเลยมีหลาน
โอ้
กูเลยนี่ในไทยหนองคายเขาจะบอกกันว่าสมัยนี้เด็กร้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก มันละเป็นควบเพิ่นที่ดีหากินหัวมันมาถึงเจ้าของ
เอาโต้ หลานมึงมาหนาบานเพ้อเวอร์มันเป็นแต่หยอกมันเป็นแต่สร้างแต่มันซื้อมาจากไหนล่ะนั่น
ซื้อมาบอกบอย